ตอนนี้ครับคนเลียวแล้วผมทำการ ดับเป็นแก๊งมิ้นขึ้นมาแล้วแล้วก็วางเป็นตอนนี้เลียววางบ้าข้างก็เพิ่มมีการฟาร์มตังค์
ไม่ไม่คือคอมเนี่ยมันต้องใช้ตังค์
ตอนนี้คอมคุณเลียวใช้เงินมหาศาลนะ
ครับ
เขาได้ทำการเลือกตังค์ไปนะครับ
โอเคครับ
และคุณเลียววางเป็นพืชมาครับผมเราที่ทานตะวันครับวู
อืม
โอ้
แล้วคุณเลียวผมมีตังค์อยู่สองมือแล้วผมแล้วก็วู
โอ้
ค้างไปแล้วครับ
เออค้างเหรอจอค้างเหรอ
ค้างค้าง ค้าง ค้างค้างค้าง
แล้วตอนนี้ผมเลเซอร์บีแล้วปล่อยปล่อยพลังครับปล่อยพลังครับ
เก่งตามโอเค
นะครับผมเรียปล่อยปล่อยปล่อยลำแสงครับปล่อยลำแสง
มันเก่งตามพืชทานตะวันที่อยู่ในบอร์ดมันเก่งตามพืชทานตะวันที่อยู่ในบอร์ด
ปล่อยลำแสงครับปล่อยลำแสงตอนนี้คุณเลียวปล่อยลำแสงแล้วเลียว
กดกดกูสแปมกูสแปมครับน้องกูสแปมครับ
เลเซอร์บีแล้วระเบิดตู้มตู้มตู้ม โอ้ยจังหวะนี้เลียวผมเลียวลงไปครับตรงนี้ปล่อยพลังขึ้นเสาอุ้ยอุ้ยตู้ม เลียวหนึ่งแสนหนึ่งครับผมเกิดไปเสาฝั่งตรงข้ามผมสามหมื่นห้าครับผมโอ้สู้ไม่ได้แล้วเลียวนำห่างไปหนึ่งแสนแล้ว
ทิศ
แล้วแล้ว
ตอนนี้เลียวแสนสี่แล้วแสนสี่แล้วสำหรับพืช
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องกูฉีดไม่ตายมาดิกูไม่
พืชเลียวตายหมดแล้วพืชเลียวตายหมดแล้วทำไงผมวันนี้เลียวเดินเข้าไปผมวางพืชวางพืชวางพืชครับ
ไอ้เหี้ยกดยิงไม่ได้ด้วยน้องไอ้เหี้ย
อุ้ยโดนยิงครับโดนยิงครับโดนเลียวโดนยิงครับจอเลียวเลียวเลียวทำไงเลียวทำไงเลียวโอ้เลียวโดนโอ้เลียว โอ้โหตอนนี้เกมตามมากเกมตามมากเกมตามมาก
มือมือไวแล้วกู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 ไวน้องกูไว
เยี่ยมเลียวเขามาอย่างว่องไวนะครับผมด้วยความ skill play ของ player นะครับรู้สึกทีมประตูครับผม
จริงยำกำลัง
แล้วผม แผ่นว่าซอมบี้
เลย
โอ้ย skill เคของ pro player เลยนะครับ
ช่วยพืชพืชพืชไฟฟ้าผมเลียวผมใช้พลังแล้ว
อ่า
โอ้จริงยำกำลัง
นะครับผม จำกระหม่อมเนื้อหมอแดกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องย่ำกระหม่อมมาอีกแล้วเหรอ
จริงยำกำลัง
เออ
จำกระหม่อม
กับกระหม่อม
เดี๋ยวจบแล้วเลียวใช้อันตีผม
ไอ้เหี้ยแล้วกี่กี่ไม่ตายสัตว์กี่ไม่ตาย
ตู้ ไม่ตายครับแล้วพืช
น้อง
เออ
น้องครับน้อง
เลียวค่อนข้างน้อยครับตอนนี้เลียวฉีดไม่ตายแล้ว
น้องพี่กี่ไม่ตายไอ้เหี้ย
ฉีดตายแล้วครับผม เหนื่อยชิบหาย
อย่าบอกกันนะกูรู้จักมึง